ถ้าจะให้เราพูดถึงความฮิตความทรงจำในวัยเด็กแล้วล่ะก็โปเกมอนเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผุดขึ้นมาในหัวของผมอย่างแน่นอนแหละครับสำหรับเกมนะตั้งแต่เล่นในเกม Boy Advance เกม Boy SP นะครับรวมไปถึงตอนสมัยที่เล่นในมือถือที่มันแบบลงจาว่าได้เนี่ยก็หากันมาลงนะครับโปเกมอนแบบ 2-3 สีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าเกมแนวนี้เนี่ยอยู่กับผมมานานพอสมควรเลยครับทำให้เกมแนวสะสมสิ่งมีชีวิตสุดน่ารักเหล่านี้นั้นมีผุดขึ้นมามากมายเต็มกันไปเลยล่ะและในเดือนมกราคมนี้เองครับอีกหนึ่งเกมที่ใครที่เป็นคอแฟนเกมแนวนี้อยู่ก็คงจะต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอยู่แล้วล่ะครับเรียกได้ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมเฝ้ารอมากที่สุดในเดือนมกราคมแล้วครับและมันก็น่าจะเป็นเกมที่ผมน่าจะต้องใช้เวลานอนของผมเนี่ยเข้าแลกเพื่อเจอประสบการณ์ที่ได้ทำการหยิบยก setting เหล่านี้มาให้พวกเรานั้นได้เตรียมโลดแล่นไปในดินแดนสุดมหัศจรรย์ที่ผมเชื่อว่าเกมนี้นั้นจะให้ผมได้แน่นอนครับและวันนี้รายการรู้ก่อนซื้อของ Anidex Play นั้นจะพาเพื่อนๆไปรู้ก่อนที่เพื่อนๆนั้นจะซื้อเกมที่มีชื่อว่า Palworld กันครับ สำหรับสาวกผู้ที่ชื่นชอบในความน่ารักของเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างโลกเนี่ยหลายๆคนเองเนี่ยก็น่าจะจับตานะครับรอการเปิดตัวของเกมในโลกสุดแสนแฟนตาซีอย่าง Palworld ที่จะให้พวกเรานั้นนะครับได้ผจญภัยในดินแดนของเหล่าพาวหรือพานนั่นเองครับสิ่งมีชีวิตสุดน่ารักที่ได้มาเป็นเพื่อนร่วมทางของทุกคนเพื่อผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่แห่งนี้ นอกจากนั้นแล้วนั่นเองครับเพื่อนๆก็ยังจะสามารถต่อสู้กับเหล่าพาวที่แข็งแกร่งนะครับเพื่อจับพวกมันมาใช้งานด้านต่างๆ อีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการนำเอามาช่วยเหลือในการต่อสู้ใช้พวกมันในการเดินทางสำรวจในสถานที่ต่างๆ ที่ยากแบบแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นบนบกพื้นน้ำหรือแม้กระทั่งบนอากาศของเราเนี่ยก็สามารถใช้เจ้าพาวนะครับเป็นยานพาหนะได้เหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แอบจะรู้สึกมักชินนะครับกับตัวของโปเกมอนภาคล่าสุดอย่างสกาเลตเหลือเกิน หรือถ้าเพื่อนๆนั้นชื่นชอบวิถี slow life นะครับพวกเรานั้นก็สามารถจับเหล่าพาวเนี่ยมาสะสมไว้ในฟาร์มของเราได้เช่นกัน หรือแม้แต่จะให้พวกมันนะครับช่วยผลิตอาวุธในโรงงานของเราก็ได้นะ อันนี้คือจุดแตกต่างเลย เพื่อนำอาวุธเหล่านั้นเนี่ยมาใช้เองหรือจะฝึกเหล่าพาวของเรานะครับให้ใช้ปืนเองก็เรียกได้ว่าทำได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ต้องขอยอมรับจริงๆแหละครับว่าตัวของ Palworld นั้นก็จะทำให้เรานั้นได้กลิ่นอายของซีรีส์นะครับชื่อดังอย่างตัวของโปเกมอนที่มีลักษณะ setting world คล้ายๆกันในหลายองค์ประกอบนะครับแต่ความโดดเด่นของ Palworld นั้นเนี่ยก็จะเป็นความหลากหลาย และบทบาทหน้าที่ของคู่หูอย่างพาวเรานั่นเองแหละครับที่เรานั้นจะสามารถให้พวกมันทั้งร่วมสู้หรือแม้กระทั่งใช้มันในการทำงานเบื้องต้นก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน และทีนี้หลายๆคนเองเนี่ยก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าไอ้เจ้าพวกพาวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ก็ต้องขอบอกกันตามตรงนะครับว่าตอนนี้พวกมันเองก็นับได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับปริศนาที่พวกเรานั้นเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะแต่เหล่าพาวนั้นเองครับก็จะมีมากมายหลายชนิดที่เรียกได้ว่าเหมือนสัตว์ของโลกเราจริงๆเลยล่ะครับแต่สิ่งที่พวกมันนั้นแตกต่างกันออกไปนั่นก็คือพวกมันนั้นจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปค่อนข้างมากเช่นมีพลังธาตุที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละชนิดอย่างดินน้ำลมไฟหรือจะมีธาตุอื่นๆอีกมากมายนะครับที่รอเราไปสำรวจกันนอกจากนี้พวกพาวเองก็มีระดับสติปัญญามากพอ ที่จะให้พวกเรานั้นใช้ในการช่วยเหลืองานด้านต่างๆ อีกด้วย นั่นเลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ผู้คนนั้นได้เข้ามายังดินแดนแห่งนี้ เพื่อตามหาเหล่าเพื่อนพ้องอย่าง Pal ตามที่ใจเราต้องการนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมแนว Open World นะครับที่ให้เรานั้นได้มีอิสระในการสำรวจสถานที่ต่างๆ ก็ตาม แต่เกม Palworld นั่นเองครับก็ได้มีกลิ่นอายนะครับของความ Action Survival อยู่บ้างไม่น้อยกันเลยล่ะครับ เพราะยังไงซะเนี่ยเหล่า Pal ทุกตัวนะครับก็ใช่ว่าจะญาติดีกับเราไปซะทุกตัวนะ เพราะงั้นพวกเราเหล่านักผจญภัยนะครับที่เข้าไปในโลกของ Palworld นั้นก็จะต้องมีทักษะในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอยู่บ้างใช่ไหมล่ะครับ โดยเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองแบบว่า third person นะ ที่พวกเราเหล่าผู้เล่นนั้นจะสามารถมองเห็นบรรยากาศโดยรอบได้อย่างชัดเจน แน่นอนแหละครับว่านั่นก็ทำให้เรานั้นสามารถสังเกตเห็น รวมไปถึงมองศัตรูได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งนอกจากตัวเราที่จะมีทักษะในการหลบหลีก และการใช้อาวุธปืนในการต่อสู้กับศัตรูแล้ว เราเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้เหล่า Pal ของเรานั่นเองครับช่วยในการต่อสู้ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการมอบอาวุธปืนให้กับพวกมันนะครับในการร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเรานะครับหรือจะติดอาวุธหนักสุดโหดให้กับพวกมันและมีเราเป็นคนสั่งการอยู่ด้านหลังก็ได้เช่นกันครับหรือแม้กระทั่งเอาเหล่าน้องๆเนี่ยมาเป็นอาวุธหรือโล่ป้องกันให้กับตัวเราเองก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะ แน่นอนแหละครับว่า Pal แต่ละชนิดนั่นเองนะครับก็จะมีความสามารถและ skill ที่แตกต่างกันออกไปครับนั่นเลยทำให้เรานั้นจำเป็นจะต้องตัดสินใจให้ดีว่าในการต่อสู้แต่ละครั้ง เราจะต้องเลือกใช้ Pal แบบไหนนะครับมาใช้ในการต่อสู้เพื่อให้พวกเรานั้นเป็นฝ่ายได้เปรียบมากที่สุดอีกด้วยครับเพราะงั้นรูปแบบในการเข้า fight กับเหล่า Pal หรือศัตรูเองเนี่ยก็จะมีให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกเล่นอย่างหลากหลายมากมายหลายสไตล์นะครับไม่ซ้ำแบบไม่ซ้ำกันแน่นอนตามแบบว่ารูปแบบการต่อสู้นะ ก็ต้องขอบอกไว้เลยแหละครับว่าระบบการต่อสู้ของ Pal นั้น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจไม่น้อยกันเลยล่ะครับ แต่เมื่อเราพูดถึงศัตรูแล้วเราก็นอกจากเหล่า Pal บางตัวจะไม่เป็นมิตรกับเราแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องเผชิญหน้ากับองค์กรลึกลับนะครับที่คอยจะจับเหล่า Pal อย่างผิดกฎหมาย และยังนำพวกมันเนี่ยไปทดลองอย่างโหดร้ายอีกด้วยครับ นั่นจึงทำให้เรานั้นจำเป็นนะครับในการต่อต้านองค์กรเหล่านี้ เพื่อไม่ให้พวกมันนั้นนะครับทำลายโลกอันสวยงามของเหล่า Pal ไปในที่สุดครับ โดยในส่วนนี้เองนะครับก็จะเป็นส่วนเนื้อเรื่องที่จะได้มีการสอดแทรกเข้ามาในเกม Palworld ที่เรานั้นนะครับจะได้ออกตามหาสืบเสาะตามหาความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้ และจุดประสงค์ที่แท้จริงนะครับขององค์กรดังกล่าวนั้นไปด้วยในตัวครับ ซึ่งเรานั้นเนี่ยก็สามารถพบเจอกับเจ้าพวกนี้ได้ในระหว่างการผจญภัยของเราในสถานที่ต่างๆอีกด้วย เพราะงั้นถ้าเกิดเจอเจ้าพวกนี้จับเหล่าน้องๆ Pal ของเราอยู่นะครับอย่าลืมเข้าไปช่วยน้องกันด้วยนะครับ แน่นอนแหละครับว่าโลกอันกว้างใหญ่ของ Pal นั่นเองก็มีหลากหลายพื้นที่รอคอยให้พวกเรานั้นก้าวเข้าไปสำรวจด้วยตัวเองเหมือนกันนะเพราะงั้นพวกเราเองนะครับก็จะต้องมีคู่หูคู่ซี้ที่จะต้องคอยเดินทางไปกับเราด้วยเหมือนกัน ซึ่งการสำรวจโลกภายในเกม Palworld นั่นเองครับก็มีลักษณะคล้ายๆกับเกม Genshin Impact แบบกลิ่นแบบไกลๆอยู่ด้วยนะเพราะว่ามันให้อิสระในการสำรวจเราพอสมควรครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเล่นอารมณ์สำรวจมาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Genshin Impact อย่างที่ผมบอก โดยนอกจากที่เรานั้นจะได้เจอกับสถานที่ใหม่ๆแล้ว ก็ยังมีเหล่า Pal น่ารักน่ารักอีกมากมายครับแต่ละตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าเก็บเข้าสะสมคอลเลกชันกันซะเหลือเกินนะ โดยเรานั้นเนี่ยสามารถนำเอาน้อง Pal เนี่ยมาผสมสายพันธุ์ต่อเพื่อตามหาสายพันธุ์ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งพันธุ์หายากที่เพื่อนๆเองเนี่ยก็ไม่อาจจะสามารถเจอได้แบบทั่วไปอีกด้วยหรือถ้าเกิดน้อง Pal ตัวไหนเนี่ยไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยก็สามารถนำไปขายนะครับเพื่อหาเงินได้เหมือนกันอีกด้วยครับเอ๊ะแต่มันหาเงินแบบถูกกฎหมายไหมวะเพราะองค์กรมันก็จับนี่ว่าเอาเป็นว่าประเด็นเนี้ยเดี๋ยวเราไปตามหากันในเกมอีกทั้งบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีสภาพอากาศนะครับที่โหดร้ายยากต่อการดำรงชีวิตบางทีเหล่า Pal นี่แหละครับก็เป็นอาหารเสบียงแบบอาหารฉุกเฉินสำคัญที่ช่วยให้เราอยู่รอดได้อีกด้วยนะในภูมิประเทศอันโหดร้ายนั้นก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันครับยังไงก็ตามนะครับเราจะมีอิสระในการจับเจ้าพวก Pal นี้เองนะครับมาเป็นของตัวเองถึงแบบนั้นเองแล้วครับภายในเกมก็มีพื้นที่ห้ามล่าด้วยเช่นกันนะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถเข้าไปได้ซะทีเดียวเพียงแต่ว่าในพื้นที่นั้นๆนะครับก็จะมีความแบบอันตรายมากกว่าปกติอีกด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ไปดูแบบว่าคนที่เขาเล่นต่างชาติแล้วก็มาสรุปประมาณนี้ให้เพื่อนๆฟังครับว่าเอ้ยมันมีพื้นที่นี้ด้วยนะที่เรานั้นเมื่อเข้าไปเนี่ยจะต้องรับความเสี่ยงมากกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะได้รับ Pal ที่หายากแต่อาจจะต้องเตรียมรับผลของมันด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคิดจะบุกเข้าไปในพื้นที่ผิดกฎกันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราจะต้องชั่งน้ำหนักนิดนึงว่าคุ้มค่าเสี่ยงกันหรือเปล่านอกจากนั้นตัวละครของเราเองครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบหลักที่เรียกได้ว่าสำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะเพราะยังไงซะเราก็ต้องใช้เจ้าตัวละครนี้นะครับในการท่องโลกกว้างไปตลอดทั้งเกมใช่ไหมล่ะครับแน่นอนแหละครับตัวเกมนั้นก็มีระบบดีไซน์ตัวละครได้อย่างอิสระอีกด้วยอีกทั้งเกมก็ยังกลัวเพื่อนๆจะเหงาด้วยนะเพราะบางทีการเดินทางกับเหล่า Pal นั่นเองครับอาจจะดูเหงาๆไปนิดนึงเพราะไม่มีใครคุยด้วยไม่มีใครผจญภัยด้วยครับเพราะงั้นในเกมนี้เลยใส่ระบบ multiplayer เพื่อให้พวกเรานั้นนะครับสามารถจะจอยโลกรวมไปถึงเดินสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่สุดอัศจรรย์เนี่ยไปพร้อมกันได้อีกด้วยนะเพราะงั้นใครที่อยากจะหาเกมเดินเพลินๆเล่นเพลินๆนะครับที่สามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้นั้นตัวของ palworld นั่นเองครับก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเกมที่น่าสนใจไม่น้อยกันเลยล่ะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้เองครับตัวเกม palworld นี่เองก็จะได้เปิดให้เพื่อนๆนั้นได้เล่นลองเข้าไปท่องอยู่ในโลกสุดแสนจะแฟนตาซีแห่งนี้กันแล้วเพราะเกมเนี่ยจะเปิดบริการอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 19 มกราคมนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันก็เป็น Early Access อยู่นะครับแล้วก็ในช่วงระยะเวลาเนี่ยที่จะมีการเปิดให้เราได้เล่นให้เราได้ซื้อให้เราได้ลองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นาฬิกาโดยประมาณครับโดยจะเปิดพร้อมกันทั้งเครื่อง PC ผ่าน Steam Xbox และยังสามารถเล่นผ่านทาง Xbox Game Pass ได้อีกด้วยนะโดยถ้าเป็นเครื่อง PC นั่นเองครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องมีสเปคขั้นต่ำกันอยู่เนี่ยอยู่ที่ระบบปฏิบัติการนะครับ Windows 10 เป็นต้นไปแล้วก็สเปคที่แนะนำนะครับก็ Intel Core i5 หรือว่าสูงกว่านั้นก็ได้แรมที่ใช้แล้วเพียงพอเนี่ยก็จะอยู่ที่ 16 จิกขึ้นไปส่วนการ์ดจอนั้นที่แนะนำจะอยู่ที่ GTX 1050 ครับซึ่งใครเนี่ยที่เป็นตัวสเปคนะครับที่เทียบเท่าเนี่ยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้พอประมาณเลยนะหรือมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นผลดีด้วยครับเพราะเราเนี่ยจะได้เสพบรรยากาศของโลก palworld ได้เต็มที่ครับ ตัวเกมนั่นเองครับต้องการพื้นที่ติดตั้งอยู่ที่ 40 จิกอีกด้วย เพราะงั้นใครที่กำลังรอเกมนี้อยู่ ก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์ฮาร์ดดิสก์เล็กๆ น้อยๆกันด้วยแหละครับ รวมไปถึงเช็คสเปคขั้นต่ำของ PC ตัวเองกันนิดนึง แม้ว่าจะใช้สเปคไม่สูงนะครับ แต่เราจะต้องรอดูเหมือนกันนะว่าตัวเกมนั้นจะสามารถทำ performance ออกมาเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเกมเนี่ยภาพมันก็ใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครอยากเล่นเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งผมก็เชื่อว่าตัวเกมนะครับถ้าเกิดเรามีสเปคที่สูงกว่าขั้นต่ำขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันน่าจะทำให้เรานั้นรับอรรถรสของเกมนั้นได้มากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่ามันขายวิวขายฉากขายเวอร์เหมือนกันน่ะ โดยรวมแล้วนะครับตัวเกม Palworld เนี่ยที่มาจากผู้พัฒนา Rocket Pair จะเป็นเกมแนว Survival Adventure ครับที่ให้เพื่อนๆนั้นได้ท่องเข้าไปในโลกของ Pal แบบน่ารักนะครับที่คอยให้พวกเรานั้นพบเจอตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 คือมันแบบโอ้ยอยากเข้าไปแล้วอ่ะอยากให้ถึงวันที่ 19 เร็วๆแล้วนะ แล้วเพื่อนๆนั่นเองครับก็ยังสามารถนำไอ้เจ้าพวก Palworld เนี่ยมาใช้งานในรูปแบบต่างๆ ตามที่อยากจะได้อีกด้วยนะ ซึ่งมันเนี่ยก็จะแล้วแต่พวกเราแหละครับว่าอยากจะพาเจ้า Pal ของเราเนี่ยไปผจญภัยด้วยกัน หรือจะพาพวก Pal นะครับไปเป็นแรงงานช่วยในการพัฒนาก่อสร้างสิ่งของเราให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งจับพวกมันมากินยามฉุกเฉินก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าให้อิสระผู้เล่นในการจัดการ Pal ได้เต็มที่เลยล่ะครับ ไม่พอนะเพราะพี่แกเนี่ยให้เรากับเจ้า Pal ของเราสุดโหดไปบู๊ได้อีกด้วย ที่มันก็จะมี Pal แบบตัวเจ๋งตัวเป้งที่ไม่ยอมให้เราจับง่ายๆอีกด้วยครับ เพราะงั้นก็ต้องงัดกลยุทธ์ต่างๆ มาใช้ต่อสู้กับพวกมัน เพื่อเอามันเนี่ยมาไว้ในคอลเลกชันของเราให้ได้ย้ำอีกทีนะครับว่าเกมนี้จะเปิดตัวให้พวกเราได้เล่นพร้อมกันในวันที่ 19 มกราคมนี้แล้ว เพราะงั้นใครที่รอเล่นเกมนี้อยู่เตรียมตัวเตรียมเวลากันให้พร้อมด้วยล่ะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับตัวของเกมนั้นจะอยู่ในขั้น Early Access ก็ตาม แต่รับรองได้เลยว่ามีอะไรให้พวกเรานั้นได้เล่นแบบจุใจแน่นอนครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นยังไงนะครับหรือเพื่อนๆนั้นอยากจะเพิ่มเติมเสริมข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็บอกทางเราได้เลยนะครับ ทางทีมของ Anidex Play นั้นนะครับจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วแน่นอนแหละครับว่าบอกพวกเรากันนิดนึงครับว่าเพื่อนๆนั้นกำลังเฝ้ารอเกมนี้กันอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเฝ้ารอเกมนี้มากที่สุดของเดือนนี้กันเลยล่ะครับ ยังไงเนี่ยถ้ามาเล่นแล้วเดี๋ยวเรามีรีวิวแบบฉบับเร่งด่วนมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมแน่นอน เพราะเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาในเวอร์ชันขอบตาดำก็เป็นไปได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ